สาววันนี้ฉันไปเจอร้านหมูกระทะที่บอกได้เลยว่าเลิศนี้ชื่อว่ายักษ์คู่หมูกระทะค่ะอยู่ตรงสะพานพระราม8 เลยก็คือทางร้านเขาเนี่ยขายเป็นเซตค่ะมึงดูหมูคือแบบให้เยอะนะว่าไม่ได้นะแม่นี่ก็ไม่ได้จ้างกูค่ะ
ร้าน มึง แล้วมึง ร้าน
ก็คือมากินค่ะ เพราะว่าน้องบอกว่าอร่อยเป็นเซตผักค่ะตุ้ยคือตุ้ยให้เซตผักเยอะกูก็คือเริ่มมีข้อเปรียบเทียบกันมึงมาในส่วนของน้ำจิ้มคือขออวยยศหน่อยคือมึงอร่อยจิ้มเขาจะมี2แบบหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มแบบหมูกระทะทุกคนที่แบบทุกร้านแม่งต้องมีอีกแบบหนึ่งที่เปิดให้ดูเมื่อกี้คือมันเผ็ดเว้ยมึงอันเนี้ยมันหอมมากพอผสมกันคือมึงคือเด็ดคือเลิศน้ำจิ้มคือที่หนึ่งแล้วตอนนี้ในส่วนของน้ำซุปก็คือไม่จืดไปแล้วก็ไม่หวานไปดีไฟแรงใช้ได้หมูคือทำมาขนาดโอเคเลยน่ากินพอกินเลยกูไปเจอบางร้านแบบให้มาเป็นแพคือกูต้องมาฉีกเองอ่ะแม่เนี่ยไม่มีปลาหมึกไม่มีกุ้งนะเพราะว่าเอาแค่หมูล้วนเฉยๆเริ่มเกียร์มามึงคือมันหอมมากเลยเวลาเนี่ยกูต้องมากินอีกแน่นอนก็มากัน4คนมึงดูนี่มึงคือมันเลิศกูกินแบบไม่รอแล้วคืออร่อยจริงหาหมูกระทะสะพานพระราม8คือมึง
อันนี้จะ ถ้าเทียบกับ กว่า และ น้ำ แบบ แต่ แล้วมันเผ็ด ซึ่ง และ ทาน เนื้อ คือมึง ก็คือแม่ ตอนที่มัน บอก วันนี้ เฮ้ย ใครที่